แต่เมียพี่เอกยังไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าผมพูดคำเดียวคือจบ
แล้วลูกคนที่สามที่ท้องอยู่นี่ยังไง
หมายถึงใครจบ
ไม่มีไม่มีทำมันแล้ว
ล็อกเครื่อง
ทำมาแล้วด้วย
ไอเจกูว่าไปตอนนี้เหม็นเหม็นเหม็นแล้ววะมีล็อก
What the fuck?
เดี๋ยวกู
เครื่องวะ
มันเอาจริงมันเอาจริงมันเอามือม่วงมา
เล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเอง
ครับ
เอา
อ้าว
พี่เข้าหาดิ
คุณไหนวะ
อยู่บนกลาง
เห็นเยอะผีเกิดขวาผีเกิดขวาแน่นอนอ่ะผีเกิดขวาแน่นอน
ไอ้อยู่บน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  เออเกิดขวาบนเกิดขวาบน
ใช่ใช่มันกดโซนขวา
เกิดขวาบน
จานเอาสิอาจารย์นี่
กูอันวางมันวางกูเห็นกูเห็นมันวางโทเทมมันวางโทเทม
วาง แอลที เหรอ
วางเออเออโทเทมโทเทมอยู่ แอล ที
เทมไฟปะ
โอเคโอเค
กูปั่นไฟอยู่บ้านเล็กแล้วกัน
ใช่ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ ค่านวดเบิกได้ไหมได้ช่วยลดหย่อนภาษี
ซ้ายบนไม่มีอะไรเลยนะซ้ายบนไม่มีอะไรเลยนะกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปกลางแมป
โอเค
กลับไปเฝ้าตัวเทม เจอพี่เอก
เครื่องผมสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไม่เจอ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 มันเดินหา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ยมันเซต แอล ที บานเลยว่ะ
มันห่วงโทเทมอะไรขนาดนั้นนะ
มันโทเทมอะไรวะ
โทเทมไฟ
โนวันเหรอ
แต่มันไม่มีรูนี่ใช่ไหมเออมันทำไมมันถึงห่วงวะ <laughs>
อะไรวะเนี่ย
กลับมาหากูเหรอ
กลับไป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 
โทเทมพังไม่ได้
โหยเฟิร์นปั่นไฟไวมากอะได้เครื่องหนึ่งแล้วอะ
ปั่นเสร็จแล้วนะปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึง
โอ้โหเหลือจะเชื่อไอ้สัตว์ <laughs> วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ไฟไม่ปั่นแล้วก็มาเคมเอานะไอ้เฟิร์นอะ
หันหลังให้เหรอ ใครเขาสอน
กำลังจะปั่นเสร็จเครื่องที่สองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันห่วงโทเทมจัดเลยว่ะโทเทมอะไรวะน่ะ
ตัวเทพอะไรวะน่ะอยากรู้แล้วอะ
อันนี้ทำอย่างนี้ก็ยิ่งอยากถอนนะ <laughs> ขึ้นกินเหรอ
ดิเจ็บนะแถบ
เล่นเองพี่เอกผมเล่นเอง อยู่บ้านเล็กมันกลับไปแล้วมันกลับไปที่เครื่องเสร็จอะ
ไม่กลับไม่กลับไปไปที่เครื่องเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวพังให้เดี๋ยวพังให้
มันไปที่เครื่องเสร็จไปที่เครื่องเสร็จ เฮ้ยเพื่อนปั่นสองเครื่องแล้วเหรอเกินไปเปล่า
ธรรมดาธรรมดา
กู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 ไอสัตว์
เห็นไอ้เพื่อนมันบอกว่าจะปั่นเครื่องที่สองเสร็จแล้ว
ใช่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 
มันมันมาเคมเหรอไอ้เบนซ์
ตังมันเยอะไอ้เหี้ยมันมันเอามันเอามันเอาปกคลิปไม่ใช้มึงยังไม่บอกมึงเลยนะมึงคิดดูเอาแค่นี้แล้วกัน
ใช่เหรอไม่เกินไปเปล่า
อืม
พี่ผมบอกให้
จานมีแท็บเต็มเลยนะตรงเนี้ย จานแท็บเต็มเลย
แถบเต็มเลยเหรอพี่เอก
กูไปแล้ว
มันเดินไปเฝ้าโทเทมอีกแล้ว
มันจะเอามันจะอะไรกับโทเทมอันนี้นักหนา
ก็ถ้าเราก็เราถอนได้ปุ๊บคือเราชนะเลยนะใครไปไม่ต้องปั่น
มันจะออกเกมเปล่าลองถอนดิ
กลับไปแล้ว
จานมีถ่วยไหมไม่มีถ่วยครับ
มีถ้วยไหม <laughs> คือที่อะไรมีถ้วยไหม
พวกมึงล้อนะพวกมึงล้อน้องเนเน่นะไม่ได้นะ กูจะบอกน้องพรพันธ์มา เขาจะโดนแลกแต้มมาหรือเปล่าไอ้เบนซ์
เฮ้ยมาขวาบนถอนได้ทีม
กำลังปั่น
ตอบไม่
มาขวาบน
อยู่เครื่อง
ได้หรอกไอ้
มาขวาบน
กูสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหี้ย ดิดไปแม่งก็กลับไปอยู่ดีอะไอ้เหี้ยถอนไม่ทัน
มาขวาบนถอนได้ขวาบนถอนได้ขวาบนถอนได้ขวาบนยาวเลยขวาบนยาวเลย
ไอ้เฟิร์นมึงมานี่ดิ
เอาทิ้งแล้ว
โหแม่งวางแถบไว้สี่อันน่ะไอ้เหี้ยแมทเอลที
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ว่าอะไรนะเบน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้ผมจะให้ผมจะให้ตัวท็อปนะลอง
เออ
พี่เอกอยู่ไหน
กำลังมาอยู่กลางแมป
ตรงไหนพี่เอกเล่นแมสไหน
สายกลางแอลแบบเทพ ไม่เอา
เจเจวนไปเรื่อยนะ
อยู่กับผมอยู่กับผม วนยับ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 กู
มึงต้องเดี๋ยวผมไปหา ไอ้แต่ตัวนี้ไม่รู้
มันกลับไปแล้ว
ไอ้เฟิร์นมันกลับ
กูหลอก
มันกลับไปแล้ว
มาไอ้เฟิร์นมัน
ใครไหม
มันกลับไปแล้ว
กลับมาไอ้เหี้ย
มันเป็นอะไรกัน
มันจะใช้กลืนกินอะดิ
มันได้แขวนคนหรือยังอะมันจะได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะล้มกูจะล้มไม่เอาไม่เอา
เกมจะจบ
เฮ้ยถอนได้ถอนได้
กูเฟิร์น
แล้วนะเว้ย
ถอนได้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 ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ต้องตอนนี้ตอนนี้
ปั่นอยู่ปั่นอยู่เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วปั่นอยู่ปั่น
เฮ้ยกลับไปกลับไปกลับไป
มันกลับมา
อยู่ปั่นอยู่
กลับไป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 
ไอ้เฟิร์นแจ้งจุดมั่วนะ
เฮ้ย แม่งเอ้ยไปเอา เอาเทพอะไรมาเนี่ย
มาขวาบนมาขวาบนถอนได้ถอนได้ต้องตอนนี้ต้องตอนนี้รอให้อยู่รอให้อยู่รอให้อยู่
ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นเลิกพูดดิเดี๋ยวมันก็กลับโอ้
มุม map เร็ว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 ถอนเลยมุม map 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 มุม
killer ห่วงสุด
map แน่นอน
งั้นไอ้เฮียทิ้งไอ้เฟิร์นไปเลยดีกว่าวะชอบชอบพูดมั่วนะปล่อยมันปล่อยมัน
เออไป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 
มุม map
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ข้างหลัง
ตายไปเลย
แน่นอนมุม map แน่นอนเสร็จไหม
ปั่นไฟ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 
มันไฟดีกว่ามันไฟดีกว่ามัน
เสร็จไหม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 
โอ้แถบมัน
ไฟดีกว่า
ขวาบนจะเสร็จแล้ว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 
กลาง
กำลังปั่นกำลังปั่นเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
ซ้ำขวาบนได้ซ้ำขวาบนได้ อะไรวิ่งไปไหนสองคนน่ะ
เออจะเสร็จแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เครื่องกูเก้าเก้าแล้วเพื่อน
ไอ้เฟิร์นมึงปากเลย
เฮ้ยพี่เอกทันปะน่ะพี่เอก
ไม่ทัน โอ้ยไอ้ฟันล้มเข้ามาอุ้มวิ่งมาหากูเฉยเลยเฮีย
เขาอยากใช้ก็ให้เขาใช้หน่อยเขาอยากใช้ก็ให้เขาใช้หน่อย
ล้มเอง ล้มเองก็ลุกเองได้เพื่อนจำไว้
ลุกแล้วลุกแล้ว
เออล้มเองก็ต้องลุกเองได้
อารมณ์มันคงแบบว่าของรักของข้า
ไอ้ฟันฟันฟันอยู่กูฟันอยู่กูฟันอยู่กูสายกลาง
อะไรวะ killer มันทำคอนเทนต์อะไรวะ สนุกอะวะห่วงโทเทมนะ
มาแล้วมาแล้วพี่เอกต้องเก้าเก้าไว้พอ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 มันเห็นเจ็บมันก็จะแบบ
กลับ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 ไปแล้วกลับไปแล้ว
อยากตีเราไว้พี่เอกต้องเก้าเก้าไว้
กูเขาก้าวไว้แล้วต้องหลายรอบแล้ว
ใช่เหรอ
ไปนอนก่อนนะครับมีสอบโอเคครับใครไปนอนแล้วฝันดีนะขอให้สอบได้เต็มนะครับผม
กลับไปแล้ว
เราออกเลยไหมเจ
ออกเลยออกเลย
เฮ้ยเราจะไม่ถอนจริงเหรอ
เดี๋ยวกูลองดูโทเทมตรงนี้ก่อนเผื่อจะมีอะไรสักอย่างเป็นของดี โอเคไม่มีอะไรนะ เพื่อนถ้าเลยถ้าเกิดเราออกมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ยเกมน่ะ
ไม่อยากรู้เหรอว่ามีอะไร
ไม่อยากไม่อยากก็ไปดูตรงหน้าตรงตรงหน้าล็อบบี้ได้นะ
<laughs>
ดูตรงนั้นได้นะเราไม่จำเป็นต้องดูใน
เฮ้ยแต่
ดู
เกม
เฮ้ยตอนนี้ถอนได้ตอนนี้ถอนได้
เอาอีกแล้ว
อยู่ขวากลางอยู่
เมื่อกี้ดื้อนะ
มันอยู่ไหน
ขวากลาง
อ่าอ่า
ถอนได้ถอนได้ชัวร์ถอนได้ชัวร์ลากลงขวาล่างแล้ว
โอ้โหไอ้เฟิร์นดื้อจัด
ลากลงขวาล่างแล้ว
เปิดสายบนแล้วไอ้เหี้ยออกดีกว่า เลอะเทอะไอ้สัตว์
เปียกเปิดเลยเปียกแก้เลยเดี๋ยวผม
ลากลงขวาล่างแล้ว
แกอยู่แกอยู่
ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้
มาหน่อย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 
แถบ <laughs> ผมบอกแล้วแถบเยอะตรงนี้
เปียกเปียก
<laughs> รู้แล้ววางโทเทมก่อน
เปียก
มันกลับไปแล้ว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 
ผมอยากรู้ว่าโทเทมอะไร
เขาเรียกว่าการดิสแท็บแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ดึงได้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 เฮ้ยดึงกูก่อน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 
ไปนะเจอกัน
ออกการเอาเบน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 เอ้ย
เฮ้ยมันมา
ลูกเองไปแล้วลูกเองไปแล้วลูกเองไปแล้วดึงหน่อยดึงหน่อย
เสียงเสียงหอยเพื่อนไปไหนวะเสียงเฟิร์นเสียงหอยเฟิร์น
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ย
ทำไมเสียง
พี่
อยู่กับ
หอยเฟิร์น
พี่เอกไปเลย
เอกไปเร็ว
กูสาย
ดึงหน่อย
ซ้ายบน
กลาง
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
พี่เอกซ้ายบนประตูเปิดแล้วซ้ายบน
ไอ้เฟิร์นพูดหน่อยดิ
กูอยู่กับกูสายกลาง
ดึงหน่อยดึงหน่อย เฮ้ยดึงหน่อยเฮ้ยดึงหน่อย
คนเราล้มเองได้ก็ต้องลุกเองได้ใช่ปะ
ทำไมเบนมันไม่พูดวะ
ดึงหน่อยดึงหน่อย
เจ
ทำไมเบนมันไม่พูดเอ๊ะทำ
ดึงหน่อยดึง
ไอเจ
ทำไม
หน่อย
ทำไมไอ้เฟิร์นมันไม่พูดวะ
เร็ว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 
เออ คนเราล้มเองได้ก็ต้องเดี๋ยวมันก็ลุกเองไปเถอะ
เฮ้ย
ลุกไปแล้ว
เราไปดีกว่า
เฮ้ย
รอบนึงเร็วเร็ว
เออมันมี
พี่
เฮ้ย
ลุกนี่
เอกพี่เอกซ้ายบนพี่เอกซ้ายบน
มันเดินกลับไปหามึงแล้วมันหามึงไรเฟิล
พี่เอกซ้ายบนพี่เอกซ้ายบน
เออไปช่วยช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
กำลังวิ่งไป ไอาจารย์เจที่แถบให้ผมหน่อยอาจารย์เจที่อาจารย์เจที่แถบให้ผมหน่อย
เฮ้ยทำไมไม่เอ้ยอุ้มอ่ะอุ้ม
ตรงไหนพี่เอก
ผมเหยียบให้เนี่ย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 
โอเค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  โอ้แม่งวางเยอะจัดเลยวะ
ตรงนี้เต็มเลยมีอีกแต่ตรงข้างข้างซ้ายข้างขวาอยู่หน่อย
มันตั้งค่ายกลจตุจักรเหรอ
ไอ้ก็จะรู้จัก ทำไมต้องจะรู้จัก
จตุจักรไง มันวางแถบไหมเฟิร์นแจ้งจุดแจ้งจุด
วางซ้ายมืออันเดียว
ซ้าย
เปิด
ตรงวาง
มือเหรอ
ขวาบนก่อน
มันวางแถบเฮี้ยตรงนี้เต็มหมดเลยวะ
วางใช่ วาง ตรงตออ่ะวางตรง พุ่มไม้อ่ะ
ตรงตอนะ
สองข้างเลยตรงตอสองข้างเนี่ย
โอ้โห
ระหว่างช่องอ่ะแต่มันรอดได้วิ่งรอดได้วิ่งรอดได้ มันกำลังจะกระทืบไม้มันกำลังกระทืบไม้
โอ้โหดูมันเฝ้าดิ
เกมโชว์วิ่งรอดสิ
วิ่งรอดได้วิ่งรอดได้รูใหญ่มากรูใหญ่มากรอดได้นะ
กูวิ่งอ้อมกู
ไหนแถบอยู่ไหนวะ
วิ่งอ้อมทางนู้น ไอ้เบนไอ้เบนแกล้งดิดดิ
พี่เอกขวาบอลเปิดยังพี่เอก
เปิดแล้ว
ไอ้เบนแกล้งดิดดิ
นี่ไงมาดิมึงเอาดิ <laughs>
ไปเฟิร์น
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
วิ่งวิ่งวิ่งขวาบน เงียบ
เอ้า
วิ่ง
มึงวิ่งไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะอะไรมึงวิ่งไปทำไม
เฮ้ยมันเอาไอโฟน
โนวันเหรอ
โนวันเหี้ยอะไร
ไม่หนกมึงเจ็บมึงดิแท็บแล้วมึงเจ็บไง
มึงเก็บอยู่ มึง
อ๋อ
มึงงงอะไรเนี่ย
กูก็นึกว่าโนวัน กูลืมไปว่าแถบเจ็บ
ไอ้เหี้ยขาว
แต่กูนี่
ไอ้เบน
กูจะบล็อกไง
เป็น
กู
มาได้
ลุกยัง
หวังดี
ลุกได้ยัง
เบนไหวไหม
ไอ้เฟิร์นจะแก้แค้นเปล่า
ไม่มีลุกไม่มีลุกแต่กูดิ
ไอ้เฟิร์นมึงจะแก้แค้นไอ้เบนเปล่า
ไปแตะเลยไปแตะเลยผมมีแทงหลังไปแตะมันไปแตะมัน
อ๋อไม่แต่
พี่เอก
ไปแตะมันนี่ไปแตะมันมีแทงหลัง
ไอ้เบนไม่ต้องกลัวนะกูมากูมาเบนกูมา
ไอ้เบนจะลุกแล้วไอ้เบนจะลุกแล้วนิดเดียว
พี่เอกมันดัก เก้าจุดเก้าเก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้า
ไอ้เบนกูมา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  ไอ้เบนมึงเชื่อใจกูเปล่า
ไอ้บล็อกหลุดบล็อกหลุดทีบล็อกหลุดบล็อกหลุดทีบล็อกหลุดจานมา
เจ๊
โอ้ยโอ้โหนิดเดียวตาม
เร็วบล็อกหลุด จานบล็อก
บอกไม่
มึงจะแตก
หลุดบล็อกหลุด
หลุดบอกไม่
แล้ว
บล็อกหลุด
หลุดบอกเอ้ยระวังแถบนะระวังแถบนะ
บล็อกหลุดบล็อกหลุด บล็อกหลุดบล็อกหลุดเฟิร์นเฟิร์นบล็อกหลุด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 
บล็อกหลุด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 
ไม่หลุดหลุดหรอแล้วหัวหมูอีกอ้าวมันวาง
อ้าวเฮ้ย
นะปล่อยวางทางสังคม
แต่กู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 แต่
ปล่อยวางทางสังคม ปล่อยวางทางสังคัง
กู
เวลาจะหมดแล้ว
ปล่อยวางทางสังคัง
จานอย่าลากมาจานอย่าลากมา
บอสบอส
หิวหน่อยหิวหน่อยอุ้มอีกทีน่าจะหลุดปะ
ไอ้เบนแถบไอ้เบนแถบไอ้เหี้ยไอ้เบนแถบไอ้สัตว์กูแตก
อุ้มอีกทีน่าจะหมุดหลุดปะทีทีน่าจะหลุดปะ
มันยังไม่กลางเลยแถบมันยังไม่กลางเลยพี่เอกโรคอะไร
ไอ้เหี้ยเบนขาไปอยู่ตรงแถบไอ้เหี้ย
ไอ้เบนมึงอย่าคานดิ
เนี่ย
แถบไม่กลางนะโซโหโลกแล้วนะ
เอายังอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เบนมึงคานทำไม
อะไรเนี่ย
กลางเลยพี่เอกแถบอะไรล่ะแถบแถบอะไรแถบมันยังไม่กลาง
ไอ้ผีบีบผีบีบผีบีบ
กูไม่รู้ กูไม่รู้กูไม่รู้ไม่บีบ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 กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยจานหิวหน่อยจานจานหิวหน่อย จานหิวก่อนจานหิวก่อนจานหิวก่อน จานหิวก่อนหิวก่อน
ไอ้เบนหลบ
เบนเขาไว้
เฮ้ยมันได้ยิน
เดินมา
เบนเขาไว้เบนเขาไว้เบนเขาไว้เบนเขา
มันได้ยินมันได้ยินมันได้ยิน
แต่มันยังไม่กลางเลยตะเกีย
ไว้
ผีบีบผีบีบผีบีบ
เฮ้ยดึงได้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 ดึง
ไม่ได้
ดึงใคร
ได้ดึงได้
นะกูลุก
ดึงใคร
ดึงได้ดึงได้ดึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เจ
ได้ดึงได้
ผีมาผีมาตีกูผี
มาแตกกูเจ
กูดึงแล้ว
มาตีกู
พี่เราจอยยังไงให้ทันวะ
กูวิ่งตรงๆไปเลยสัตว์ ตรงๆมาเลยเบนเพราะจานเจมันนอนอยู่มันจะไอ้นี่ช้า
ดึงทันหิวทันหิวทันหิวเทคหิวเทค
โชคดีจานโชคดี
หิวเทคหิวเทคหิวเทคขอร้องขอร้องขอร้อง ตายอ่ะ
ไม่มีประตูไม่มีคิวตัวเองอ่ะ
จานโคบดิจานจะคันทำไมอ่ะ
โคไปตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วตั้งนานแล้ว
เออทำไมไม่โคบอ่ะทำไมไม่โคบไปแล้ว
ไอ้เฟิร์นมึงไม่ช่วยกันฮิวก่อนนะ
ไม่ทันไม่ทัน
ทันทันทันหิวเทคหิว
ตายหมด
ไอ้
ตายหมด
เทค
เหี้ย
ตายหมด
โอ้โห
โอ้ยแฟนโอ้โคตรกากเลย
เรียบร้อย โรงเรียนจีน
หมดตี้
กูบอกแล้วอย่าเล่นตัวนี้ไอ้เบสกูบอกกี่รอบแล้ว
<laughs>
What the fuck?
มึงจำไว้ตัวนี้เราแบนซื้อมาทำไมไม่รู้คืนเงินได้ปะ
หมดตี้เลย
กด refund ตรงไหนวะ
เอาโห
คืนกินจริงด้วยเหี้ย
เหลือเชื่อ
แต้มตามฝีมือนะครับน้องๆ
มึงว่ามันหัวมึงว่ามึง
ใช่ใช่ใช่แต่ตามฝีมือนะครับ
มึงว่ามันหัวเราะเราปะ
โอ้นั่งฮาอยู่นะตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ย
<laughs>